ครับผมนาวาโทวสุธรอ่อนจันทร์นะครับเป็นข้าราชการบำนาญครับ early retire มานะครับแล้วปัจจุบันเป็นผู้จัดการบริษัทเอกชนที่ศรีราชานะครับ ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่คือ HRT นะครับ ปกติด้วยวัยตัวเองเนี่ยตอนนี้ผมอายุ 52 ปีนะครับก็จะเจอปัญหาคือว่าบางครั้งคนเป็นโรคซึ่ง คนทั่วไปจะได้เคยได้ยินว่าโรคไหล คือตัวเองคิดว่าตัวเองโรคไหลตายนะฮะเคยหายใจไม่ออกระหว่างนอน
อ๋อ
คือถ้าวันไหนที่เราทำงานหนักมากๆก่อนนอนรู้สึกหัวใจเราจะมันจะอ่อนล้ามากๆ ถ้าคืนนั้นถ้าได้นอนหงายแล้วผมจะหายใจไม่ออก แล้วจะดิ้นทุรนทุรายมากครับก็จะต้องดิ้นช่วยตัวเองอยู่ประมาณสักเกือบนาทีหนึ่ง ถึงจะหายใจออก ในช่วงจังหวะนี้เคยคิดว่าเราตายไม่ได้แน่เราตายไม่ได้ก็พยายามต่อสู้มาเป็นมาหลายปีแล้วครับลักษณะนี้มันคือก็ต่อสู้กับโรคนี้มานะฮะโดยที่ไม่ได้ไปหาหมอแล้วเพราะเคยไปหาหมอหมอก็ไม่ทราบเหมือนกันเป็นเพราะอะไร
อืม
อาการนี้จะเกิดขึ้นประมาณ2 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งหรือบางครั้ง บ่อยที่สุดก็คือมันเดือนละ2 ครั้ง นะครับแต่ปัจจุบันนี้ประมาณเดือนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ผมเริ่มใช้ HRT มาวันละซองนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเดือนครึ่งตอนนี้อาการนั้นยังไม่เป็นเลย